สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นว่านนางคุ้มนะคะ อ่า เนี่ยนะคะ สองต้นเนี่ยค่ะ สั่งซื้อมาจาก Shopee เมื่อหนึ่งปีที่แล้วอะค่ะ แล้วก็แบบรอ รอวันที่เขาแบบจะแตกหน่อ พวกที่จะได้แยกหน่อเขาเพื่อจะได้ขยายพันธุ์เขา ปรากฏว่าเขากลับแตกออกข้าง ผ่ากลางลำต้น ไม่ยอมแยกหน่อ ไม่ยอมแตกหน่อเลยอะค่ะ ดูนะคะ นี่อะค่ะ เห็นไหม รอเขามาเกือบหนึ่งปี รอให้เขาแบบแตกหน่ออะค่ะ เพื่อที่จะอยากจะขยายพันธุ์เขา แต่เขากลับมาแตกกลางลำต้นนะคะ แตกใบ แตกยอดผ่ากลางลำต้นแบบนี้เลยอะค่ะ แตกออกแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ รอเขามาตั้งหนึ่งปี เนี่ยค่ะ ผ่ากลางเลยค่ะ แตกกลางลำต้นแบบนี้ค่ะ
เนี่ยนะคะ เขายังไม่ยอมแตกหน่อนะคะ เขามาแตกตรงกลางลำต้นนะคะ กลางลำต้น แตกใบ มันจะแตกหน่อเล็กๆนะคะ กลางลำต้นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือรอ รอเขานะคะ มาเกือบปีนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเลย ยังไม่มีที่เขาจะแตกหน่อออกมาเพื่อว่าจะขยายพันธุ์เขานะคะ แต่เขาก็มาแตกที่กลางลำต้นแบบนี้ค่ะ คือผ่ากลางออกมาเลยแตกออกมา เนี่ย หนึ่งใบนะคะ แล้วก็อีกใบ แล้วก็หน่อเล็กๆเหมือนจะออกมาตรงนี้ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวก็รอลุ้นเขาต่อไปค่ะ ว่าเขาจะยอมแตกหน่อหรือเปล่า เขาจะมีหน่อให้ได้ขยายพันธุ์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอลุ้นเขาอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ